สวัสดีครับจากร้านภูมินทร์แทรคเตอร์นะครับวันนี้เราจะมาแนะนำสินค้า ผานยกล่องมันครับ ตัวนี้เป็นยกล่องของป.เสรีโชคชัยครับตัวนี้ยังไม่ได้ใส่ใบนะครับเพราะว่าของเพิ่งมาถึงยังไม่ได้ใส่ใบไว้ ตัวเล็ก ตัวนี้จะเป็นใบ22นิ้วครับ จะเป็นใบ22นิ้ว ของป.เสรีโชคชัยใบ22นิ้วราคา 15,500 บาทครับ 15,500 บาท ราคาต่อรองได้ทุกตัวครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเล็กนะครับ ตัวเล็ก และจะมีตัวใหญ่อยู่หนึ่งตัวครับตอนนี้ ตัวใหญ่ ตัวนี้จะเป็นใบ24นิ้ว ใบ24นิ้วครับ โครงใหญ่ ราคาอยู่ที่ 17,500 บาท ราคาอยู่ที่ 17,500 บาท ราคาต่อรองได้ครับ ชุดนี้เอาเข้ามา7ตัวครับแต่ว่าอีก2ตัวอยู่หน้าบ้าน อยู่หน้าร้านอีก2ตัวตัวนี้เอาเพิ่งมาถึงวันนี้เลยครับสดๆร้อนๆ จะมี2ขนาดคือใส่รถคูโบต้า34แรง34 36 45 47 50แรงครับพวกนี้ใส่กันได้ ตัวนี้ครับใบ22นิ้วใส่ได้ครับและตัวนี้จะเป็นใบ24ใส่พวก60แรง70แรงครับ กำลังดีเลยใบ24นิ้ว โอเคครับสนใจติดต่อสอบถามได้ครับจากร้านภูมินทร์แทรคเตอร์เบอร์โทร 0986127295 0986127295 ครับ เบอร์โทร จะมี2เบอร์อีกเบอร์หนึ่งคือ0817294501ครับ สอบถามได้ทั้ง2เบอร์เลยครับ มีของ